สวัสดีตอนเช้าๆเด้อครับมื้อนี้เราสิพากันมาหา เก็บเห็ดเผิ่งเด้อครับ เห็ดเผิ่งขาลาย แถวบ้านเขาเอิ้นมันสิเกิดใต้ต้นสะแบงนี่แหละครับ แถวนี้ก็มีแต่ ป่ากกสะแบงเนาะหลังจากฝนตกประมาณ อาทิตย์หนึ่งเนาะครับเราก็มาย่างเลาะเบิ่งนี่แดดตอนเช้าครับ แดด กำลังดีๆ สำหรับเห็ด ใต้ต้นสะแบงนี่มันสิ เกิด บางคนมันอาจสิบ่รู้เนาะครับเนาะ อาจสิบ่เคยหามันอาจสิมีอยู่ แทบ ทุกหม้องนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราบ่รู้ว่ามันเกิด นี่เรามาลองหาเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ผมมาหานี่ก็คือ ต้นใดที่มันเคยเกิดผมเคยได้เนาะผมก็มาหา ลองเบิ่งว่ามื้อนี้ สิพอได้แกง จักหน่อยบ่ ฝนตกใหม่ๆครับหญ้าเขียวเขียว หาเบิ่งนะครับโอ้ยนี่แหมยากเลยเด้อ เฮ็ดอันนี้ จักหญ้าจัก ใบสะแบงจักตัวใดเป็นเห็ด ย้อนแสงเลยเด้อครับ เพราะว่ามัน แดดยังเช้าอยู่ อุ้ยย้อนแสงครับ เดี๋ยวกำลังเย็นเย็น หญ้าเบิ่งแหม่ หญ้างามหาย มีบ่ อ่าเห็นแล้วครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นบ่เห็นน้ำผมบ่นี่ ในกล้องอาจบ่เห็นเด้อครับแต่ผมเห็นละ นี่เนาะครับ มันสิลีๆอยู่จั่งซี้ นี่คือเห็ด นี่ครับ เก็บก่อน นี่นะครับมันจะเป็น เห็ดจังซี่ ทางบ้านเพิ่นเอิ้นว่า เห็ดเผิ่งขาลายนี่ขามันสิออก ลายๆนี่เนาะครับ ไต่ท้องมันจะเป็นจังซี่ นี่ เก็บก่อนครับ เห็ดอันนี้มันสิออกเป็นหมู่เด้อครับ มุมไหนมันเกิดมันก็สิเกิด หาเบิ่งดีๆ อืม บ่นี่ ดอกงามครับ นี่มันน่าสิออกใหม่ๆนะครับนี่ น่าสิเบิดแล้ว หาต่อไปครับ หาก่อนเนาะครับ คันเห็นจังสิ พามาเบิ่ง มันหกแฮง แหนมเบิ่งยากตอนนี้ มื้อนี้มาแต่เช้าโพด นี่ครับ ต้นสะแบง เราก็ลองหาเบิ่งตาม มันอาจสิออกไกลๆต้นแหน่ก็มีเด้อครับ คันมันหกหลาย มุมนี้ก็เคยได้อยู่ครับ บ่ฮู้สิมีอยู่บ่ ปีนี้ ปีแรก เอา เห็นนี่แหละครับ ดอกนี้ เห็นนำบ่เนาะครับนี่ นี่ครับ อืม อืม งาม หัวแต่เกิด หาต่อไป นี่นะ หัวหก ขนาด อ๋อ เห็นอีกแล้วดอกหนึ่งครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้ดอกใหญ่เห็นง่ายเนาะครับ นี่ ย้อนแสง แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ดอกใหญ่งาม หาต่อไป มาแล้ว มาแล้ว ตอนหน้าเนี่ยมันเคยออกเนาะครับ เคยได้ซุปี ไปเบิ่งเบิ่งว่าปีนี้มันสิมีบ่ อาจสิบ่มีก็ได้ครับ เพราะมัน หัวปีอยู่ ฝนก็หัวแต่ตก ยังบ่ออกหรอกมั้ง แต่ก็หาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ กกสะแบง เหงามัน หาเบิ่ง หญ้าหกเด้อครับ อาจสิ <laughs> เห็นแน่บ่เห็นแน่ เอาเห็นแล้วครับนี่ <coughs> นี่แล้วครับเห็ด ดอก น้อยๆ กำลังเกิด นี่ เก็บ ถ้ามันก็แกงได้ นี่ได้สี่ดอกนะครับ แต่มันดอกใหญ่เนี่ย ดูใส่อีกเนาะ เห็นอีกแล้ว นี่ครับนี่ นี่นี่นี่เห็นบ่ นี่แหละคือเห็ด จุ่มนี่ โอ้มีอยู่ ได้แกงอยู่มั้งมือนี้ อ๋อนี่อีกครับ โดนแสงนี่เด้อ นี่ แดดแต่เสามัน แย่งแย่งยังไดบุนี่ นี่เนาะครับ อืม เดินจุ่มนี่ อืม งาม นี่ก็มีอีกนี่ นี่นะครับ นี่ได้หลายทุกปีครับ แต่มันแห่งดอก วันนั้นใหญ่ครับมันหัวแต่เกิด ซ้ำนี่ก็กินได้แล้วอ๋อนี่มีอีกดอกหนึ่งครับนี่เห็นบ่นี่เปิดเครื่องนี่โอ้สองดอกบนตัวนี้ นี่ ได้แกงแล้วด้วย โอ้ได้หลายดอกอยู่ตัวนี้ โอ้นี่อีกดอกหนึ่งเถ่าไปมั้งนี่ ไม่ยังครับซ้ำนี้ล้างแกงได้เพราะว่า เห็ดเผิ่งมันเหนียวครับ ซ้ำนี้บ่มีปัญหาแกงได้ มีหลายแกงแซ่บครับ มันเข้าเครื่องดี <laughs> เข้าเครื่องดีกว่าพวกดอกจุ่มๆหลาย หาตัวนะครับ มดแดงก็หลาย ฝนตกไหมมดแดงลงดิน มีอีกไหม อ่า มีอีกดอกหนึ่งครับ อืม ย้อนแสง นี่เนาะครับ ใส่อีก อ๋อ นี่อีกครับ มดแดงหลายครับ นี่ อืม อีก นี่ก็แมน อยู่ใส่อีก หาต่อไป โอ้นี่ครับน้อยๆนี่ กำลังออกนี่ซ้ำนี่ก็แกงเลยแล้วนี่ อืม อืมแซ่บครับ น้อยๆจังซี่ เอาไว้ก่อนนี่น้อยๆจังซี่ เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อนโขกไว้ครับ คันบ่ได้กลับมาเอาก็ เฒ่าทิ่มให้มันเป็นเชื้ออยู่นี่ละ บ่เอาเบิดซุดอกครับ อยู่ใส่อีกแน่เนี่ย โอ้ยหมด หกนะครับ แนมหาดีๆเด้อครับเป็นเห็ดอันนี้ แต่แนมบ่ดีบ่บ่ได้กินเลย ต้องเคยหานำครับ หลังจากที่เราย่างหา แล้วประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็พอกันแล้ว มาเบิ่งนะครับว่า วันนี้สิได้หลายปานใดเนี่ยได้ประมาณนี้เนาะครับ อืม ได้อยู่ดอกหม้อแกงหนึ่ง พอดอกมันใหญ่เนาะครับ งามๆนี่ครับ เห็ดเผิ่ง หลังจากที่เราเก็บเห็ดได้แล้วนะครับเราก็มาหา เครื่องปรุงอีกอย่างหนึ่งที่สิเอาไปแกงเห็ดเนาะครับ ก็คือนี่ครับ ใบมงอ่อนนะครับ กำลังพอดีเลย แกงใส่กันซดน้ำแซ่บๆเนาะครับ ไป